สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเล่นอย่างเซียนนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ในเกมวัวแห่งโชคลาภนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มเล่นกันเลยนะครับผม อตอนนี้ผมมีทุนอยู่ ห้าพัน บาทนะครับผม เดี๋ยวจะลอง อหมุนอัตโนมัติดูสัก ห้าสิบ รอบ เริ่มต้นที่ทุนต่ำๆก่อนนะครับผม เดี๋ยวดูว่าเราจะได้กำไรมากน้อยแค่ไหน ตอนนี้หมุนมาก็เจ็ดสิบรอบแล้ว ยังไม่ได้อะไรเลยนะครับผม รอดูเรื่อยๆนะครับว่า จะได้ มากน้อยสักแค่ไหน อ่า ได้ฟีเจอร์วัวทองครับผม ได้คูณสิบนะครับผม ยังไม่เข้านะครับ อ๋อได้เหรียญทองนะครับผม ดูว่าจะได้ มากน้อยแค่ไหนนะครับ อ๋อได้ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ หมุนไปสิบเก้ารอบนะครับผม จะได้อีกไหมครับผม อืมได้แค่ตัวเดียวนะครับ ฟีเจอร์วัววัวทองเนี่ยต้องต้องเป็นภาพเหมือนกันทั้งหมดนะครับถึงจะเข้าฟีเจอร์วัวทอง ผ่านไปสามสิบรอบนะครับผม ก็ได้กำไรมาประมาณเจ็ดร้อยบาท ได้อั่งเปานะครับ เกือบครับเกือบ ได้ประทัดนะครับ สองแถว ใกล้จะครบห้าสิบรอบแล้วนะครับ ดูว่ากำไรจะเป็นเท่าไหร่นะครับ ได้เหรียญทองมาสองร้อยนะครับ ก็ นะครับก็เล่นทุนสี่สิบบาทได้กำไรมาห้าร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปรับเบ็ดดูนะครับผม เราจะเล่น เบ็ดละ รอบละสองร้อยนะครับเดี๋ยวผมเลื่อนหาตัวเลขก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวจะมา เล่น หมุนอัตโนมัติอีกสักสามสิบรอบนะครับผม ดูว่ารอบนี้จะได้ มากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็ถ้าหมุนได้ เหรียญทองนี่ก็จะได้มากหน่อยนะครับ
六六六
ได้ส้มไปนะครับ โอ้ ได้เหรียญทองแล้วครับผม โอ้ได้มาหนึ่งหมื่นบาทเลยนะครับ
太秀了
เพิ่งเบ็ดไปสิบรอบเองนะครับ ทุนตอนนี้มัน ได้มา เกือบหมื่นแล้วนะครับผม อ่าได้อีก สี่พัน นะครับผม ผ่านไปสิบห้ารอบแล้วนะครับ ได้กำไรมาหมื่น หมื่นสองพันกว่าบาทนะครับ
太秀了
เหลืออีกสิบรอบสุดท้ายนะครับ ดูว่าจะ ได้ทองอีกไหมนะครับ ห้ารอบครับ ไม่เข้าเลยนะครับได้ส้มมาสองร้อย รอบสุดท้าย
太秀了
ไม่ได้นะครับ สรุปแล้วนะครับก็ได้กำไรมา หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย บาทนะครับผมวันนี้ก็คงพอแค่นี้ไปก่อนนะครับผม พบกันใหม่รอบหน้านะครับผม ถ้าใครสนใจ ก็แอดไลน์มาได้นะครับผมที่ เอส เอ็ม เบ็ด แปดแปดแปด นะครับผม แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ